แม่นหยังเนาะ
โฆษณาก็อ้อ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
ไปเอาบ่วงนะ
มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อันกินทอดกล้วยเด้อพี่น้องนี่
มื้อนี้มี
กับตำบักหุ่งพี่น้อง
มื้อนี้มีเมนูพี่น้อง หากะทอดแล้วนี่นะนี่ ทอดกล้วย
อ้อนซีม
อันนี้ใส่ถั่วด้วยเหรอ เออนะ อ่อนเลย
เออ ร้อยก็ได้
เมนูทอดกล้วยพี่น้อง ทอดเองพี่น้องเอ้ย
มาเดี๋ยวซิมดู
ตำบักหุ่งพร้อม มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้าวสาก
มือยุบเลยเด้อ
มา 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 พี่น้อง
แซ่บแล้วตักโลด
กำลังตักตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ทางนี้ก็ถ่าย ทางนั้นก็ถ่ายบาดนี้ ดีกล้อง
อันนี้ทอดกล้วย ซาบุไรทอดเองนี่พี่น้องเอ้ย
ทอดบ่เผ็ดซะหมดเลย
อ้าว บ่เผ็ดแต่บ่เฮ้ย บ่เป็นหยัง เด็กน้อยเขาเจ้า แบบว่าเด็กน้อยมัก เอาใส่ตัวนี้ ปลูกผักก็มี ปู๊ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้
แบบอะไรย้อนไปได้ไหน
ผู้ ทอดกล้วย ทอดกล้วย ตำบักหุ่งพี่น้อง
เฮ้ย มะขามขอลงมานี่ย้อนไข่เต็มขมมันหั่นนะ
เดี๋ยวละ อ้าว เรียบร้อย
หนึ่ง สอง
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
พี่น้อง มาทุกคนทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวอยู่ทุ่งนาพี่น้อง ตกวงกันอยู่เดิ่นเลยพี่น้อง มื้อนี้นะ
แม่ตาก็มาฮ่วม
แม่น มาฮ่วมมันกินตำส้มพี่น้อง ตำบักหุ่งพี่น้อง
ตำบักหุ่งมะเขือ
แก้มทอดกล้วยพี่น้อง ใครเคยกินพี่น้อง
ทอดกล้วยได้อพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาลองเด้อพี่น้อง คันถ้าใครยังบ่ได้เคยกินนะ มาลองเด้อนี่นะ สาวบัวไลพากินพี่น้อง อุ้ย ตั้งแต่เกิดมาก็สิได้กินนี่แหละพี่น้อง
มาพี่น้อง
ทอดกล้วย ทอดกล้วยยุบตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ใครบ่เคย มาเด้อ มาเด้อ มาลองมึงเด้อพี่น้อง
ผักขึ้น
ก็เลยว่าปั่นครับ ทุบ
บักหุ่งกับบักหุ่งเหิมพี่น้อง
ตำบักหุ่งเหิม
เออ มาแม่นี่ ลองมึงก่อน
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่ง
มีกระแสตอบรับ
ใครเป็นผู้อันตำ
แซ่บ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 พี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
อยากเบาๆจังหน่อย
อ๋อ เผ็ดแท้
เริ่มมาเด้อ กินข้าวอยู่ทุ่งนาพี่น้อง เผาสวนหมากสาลีพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีแต่หมากสาลีดอกพี่น้องในสวนน่ะ มีหมด
มาเด้อพี่น้อง
หมากถั่วหมากแตงพี่น้อง หมากอึ หมากพริก
มัวแต่เผาเดี๋ยว
สวนเกษตรจ้ะ
ยุ่มๆ เลยเนาะ บ่ได้เผาสวน
มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง มันจังแซ่บพี่น้อง
แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่พอท้องอ้อยไป
ทอดกล้วยอัดปากเอาไม่เคยว่า เป็ดปิ้งสัตว์บ่
แซ่บบ่ก่อน
แม่ตาก็ฮักกะมาพี่น้องเอ้ย ฮักกะมาแต่ทางน้องซิโน่พี่น้อง ไปแจกโรงทานพี่น้อง ทางทีมงานเพิ่น ทีมงานบ่าวฝั่งลาวพี่น้องเพิ่นไปแจกโรงทาน นี่เบิดพี่น้องข้าวปุ้น ข้าวปุ้น50 โลฮอดบ่เบิดพี่น้อง ห่อให้อีกกูละทงละทงละทง น้ำแลคตาซอยอีก เท่าไรพี่น้อง ฮู้บ่ น้ำแลคตาซอยอีก 2 แก๊สพี่น้อง อีโดจัดไปอีก 10 แก๊สพี่น้อง ประหยัด ปู๊ดตู้กินจะบ่ไหว กอดใส่ถุงให้พี่น้อง เมือกินทางบ้านพี่น้อง โอ้ย หิ้วถุงไผถุงมันพี่น้องเอ้ย หากะมาฮอดพี่น้อง
ไม่ยังว่าหำ
มาฮอดแล้วก็ลงมากินอีกพี่น้อง อยู่สวนแล้วยินซุเพิ่นว่าตำบักหุ่งเหิ่มว่าซั่น
เพิ่นมาฮ่วมผ้าพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บแซ่บว่าซั่น สาวบัวไลเพิ่น อันอโลหาว่ามาเด้อมาเด้อ กินตำบักหุ่งเหิ่มแซ่บๆเด้อพี่น้องว่าซั่น
ย่านเพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นห่วงย่านหิวข้าว ที่แท้อยู่พุ้นน่ะกินจนบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เอาลงมากินนำเพิ่นอีกพี่น้อง
เว้าสวยได้ไหม
เพราะว่ากินอยู่นามันเป็นตาแซ่บได้พี่น้องเอ้ย
ให้กระหนังกิน
อันน้องอ้อยก็บ่เว้าพี่น้อง เพราะว่ากล้วย อันเพิ่นกินกล้วยทอดกล้วยรสถ้ากินพี่น้อง
แซ่บหลายว่าซั่น
แซ่บว่าซั่นพี่น้อง
กล้วยอัดปากว่าซั่น
กล้วยอัดปากยิ้มเฉยอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่มันแค่ว่า
ยิ้มบ่ได้
ได้
ใส่เด่น
ตำบักหุ่งกับบักหุ่งเหิ่ม
ตำบักหุ่งเหิ่มพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ อย่าลืมนะพี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ช่องแม่ต้าเด้อพี่น้อง บ่ได้อยู่ไกลดอกพี่น้อง กับสาวบัวไลน่ะอยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้อง
เฮือนติดกันพี่น้อง
แม่น ถ้าสาวบัวไลได้กินนี่ แม่ต้าก็ได้กินคือกันพี่น้องเอ้ย
ได้บ่
แซ่บพี่น้อง ติดตามช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง
คืออ้ำคือบอก
เว้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
สาวบัวไลเพิ่นน่ะกินข้าวง่ายโดพี่น้อง เพิ่นอยากข้าวแฮง เพิ่นว่าเว้าบ่ได้เพิ่นว่า ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งเหิ่มว่าซั่น เพิ่นเลยพายุบตำบักหุ่งพี่น้อง แม่น้องต้าน่ะกินมาอิ่มแล้วพี่น้อง หากแต่ว่าเห็นเพิ่นว่าว่าตำบักหุ่งแซ่บแล้วเป็นตาอยากก็เลยลงมาพี่น้อง ลงมากินเป็นหมู่เพิ่นหลายคนพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลาย
หลายคนนี่เด้พี่น้องเอ้ย ร่วมพากันน่ะ
มาเด้อ
จะแม่นจักคนเนี่ยนะ
ตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งเหิ่มพี่น้อง อยู่นาเด้
สอง สี่
มักสาลีอยู่พี่น้องตอนนี้ มากินนำกันเด้อ
แปด ผู้ที่ 10 คนพี่น้องเอ้ย
10 คนพี่น้อง หากผู้ใดที่หิวข้าวแฮงกำลังเข้มข้นอยู่ตอนนี้พี่น้อง มีแต่น้ำแม่น้องต้านี่อิ่มแน่แล้วพี่น้อง กินไป
แซ่บได้พี่น้อง
เป็นหมู่นำทุกคน เป็นตาแซ่บก็เลยกินนำพี่น้อง มาเด้อ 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 อันมาไวนะยังทันอยู่ได้พี่น้อง ตำบักหุ่งโคกบักใหญ่หนึ่ง
มาซ่านี่ โอ้ย เฮ็ด
แล้วมาซ่านี่เมิดพี่น้อง กะว่าคือสิเมิด มาเด้อมาเด้อ กินนำกันเด้
อ กินค่ะ
ลูกไฟกินทอดกล้วยกับตำบักหุ่ง
ทอดกล้วยตำบักหุ่งพี่น้อง สุดยอดแซ่บ
พาจุเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย
แม่น จักพาจุเพิ่นกินหรือว่าจักว่าจุเพิ่นกินก่อนเพิ่นบ่จัก
แซ่บบ่ก่อนจ้ะ อันทอดกล้วย
ปาดก่อนนะ
ไม่ใช่กิ้ว มื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นน่ะให้แม่ทอดให้กินเด้อ นะ แม่ที่นี่คิดเลย
กล้วยไหมครับ อ้อนสิเบิด
มาแต่เดิกๆ พลาดแล้วลูก
กล้วยเฮามาแต่เฮือนบ่
หลักตัดเอาแล้ว เฮาเอามาแต่เฮือนว่า
แซ่บอยู่ได้ตำบักหุ่ง
แซ่บย้อน
แม่น้องต้าจะอิ่มเลยแหละพี่น้อง
แซ่บย้อนอันใส่อัน
ขอมกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ที่ติดตาม ผู้กดไลค์กดแชร์พี่น้อง
มะขามกุ้งบ่
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กับแม่น้องต้าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
อันลง
ก็อย่าลืมมันทางติดตามทางสาวบัวลอยนำเด้อพี่น้องเอ้ย
ลงแบบพิเศษเลยแซ่บ
พออยู่ใกล้กันเลยพี่น้อง
ไปเสียงปืน
น้าสาวกับหลานพี่น้อง กินหยังเห็นโลดพี่น้อง
ใส่
กินนำกันเลยพี่น้อง
กินหยังล่ะเห็นกันโลด
เด้อ อย่าลืม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ เบิดทุกผู้ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อน ที่ฮับชมแล้วก็ผู้ติดตามผู้คอมเมนต์นำเนาะ ช่องแม่น้องต้า ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
ตำบักหุ่งก็ให้ร่ำรวยคือกัน
สาธุ
อ้าว
เพื่อนยาแล้วบัดนี้
สาธุ เปิดไป
มันสิกินนะ
บอกเพื่อนยาสิดอก
ตักมาค่ะ
กินก่อนแป๊บนึง
เอามาบ่
ต้องกินเยอะ
ไม่อยากเล่นกันเนี่ย แม่มาไปแถวอ้อมนี่เขามา
หยังไอ้ต้มกินไม้ไผ่บ่เนี่ยนี่
เออ สูตรเพิ่น
นี่หยัง
เออ แม่ แม่มา
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แล้วนะ
ฮะ
เพราะ
แม่บ่ได้ให้มันหรอ
ทำหน้าเขาเด้อ
กินซุ่มกินแซวพี่น้องเอ้ย
ถ้วยหนึ่งสองถ้วย
สองถ้วยเด้อดอน
กินตำบักหุ่ง
สองถ้วย สองถ้วยหน่อย
บ่ ใส่หานาทีโต
เผ็ด
เอาเผ็ด ได้ก่อน
แต่คือสิกินเผ็ด
ลืมมาค่ะได้
แต่นั้น
เอาอยู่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 
โอ้ย หมดแล้วประเด็นน่ะ บ่ฮอด 10 นาทีดิ โอ้
เอาไว้ก่อนนาที
กินกินกินเว้านำแน่น้องอ้อยก็ได้
บอกแม่อ้อย
บอกว่าได้
น้องอ้อยนะอืดเรา
เขาหาจะทอดปูแห้ง
เราทอดแล้วเห็นกินพอวันได้บ่บัง
ไปวนเขา
อะไรตั้งแต่นะกุศลี
หวาน
สองละ10 นาที 10 วินาทีนะ คลิปละ10 วินาที ที่กูสิบทายกูสิเอาแต่คลิปเดียว
อยู่
ว่าอ้ายมาคลิปเดียวคลิปเดียวนะมา
มาหายาย
บุญอีกนี่อีก
เกลี้ยงตับ เกลี้ยงคักปัญญังพี่น้องเอ้ย เรียกแต่มันกลัว
เกี้ยงคักบ้านยังพี่น้องเอ้ยเหลือแต่กระโตกเป่า
อีหยังกันจะสิบ่เหลือ
แม่น
แซ่บโพแซ่บโพแซ่บพี่ลึกพี่โลพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายว่าสัตว์พี่น้อง
เหลือแต่หมักพริกก่อน ยุบก่อน
มักพริกกินบ่ได้ มักพริกกินบ่ได้พี่น้องเอ้ย แซ่บทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บพี่ลึกพี่โล
พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อนี่เด้อเบิ่งแน่ถ้วยนั่นสิบ่ได้ล้างเลยพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
โพดโพได้พี่น้องสาวบัวไลน่ะกินเพียนพี่น้อง
กินกันสิบ่ได้ล้างพี่น้องเอ้ย
กินเพียนคักอหลีพี่น้องเอ้ยกับอันสาวบัวไลกับสาวออนน่ะพี่น้องกินเพียนพี่น้องเอ้ย
ได้เล็บ
โอเคพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตามนำเด้อพี่น้อง คลิปหน้า
กดติดตามอย่าลืมกดติดตามช่องเมตตานำเด้อพี่น้อง